วิธีตั้งค่าเป็นโหมดขยายสัญญาณ Wi-Fi ของเจ้าตัวเราเตอร์ Wi-Fi Tenda BE 3600 Dual Band Wi-Fi 7 ตัวนี้ครับ ตั้งค่ายังไงไปดูกันเลยครับ อันดับแรกนะครับ ให้เอาสายเสียบไฟเลี้ยงครับ มาเสียบเข้ากับตัวเราเตอร์นะครับ ตรงช่องเสียบ power นะ แล้วก็เอาวางลงไว้แบบนี้ครับ แล้วเข้ามาที่สัญญาณ Wi-Fi ของเจ้าตัวเราเตอร์ Wi-Fi Tenda ครับ กดเข้าไปได้เลย จากนั้นนะครับให้เรานะครับเข้าไปที่แอปของ Tenda นะครับ นี่จะอยู่ตรงนี้นะครับ ถ้าโทรศัพท์หน้าจอเด้งมาแบบนี้ให้กดเชื่อมต่อเฉพาะครั้งนี้ครับ แล้วก็กดเข้าไปที่ Tenda Wi-Fi นะครับ เป็นแอปของ Tenda นะ จากนั้นครับเราก็กดเพิ่มอุปกรณ์นะครับ แล้วก็กดตัวนี้ครับ Router Mesh นะ จากนั้นครับตัวแอป Tenda เขาก็จะสแกนนะครับ หาตัวเราเตอร์ Wi-Fi 7 ตัวนี้ครับ ตัว BE 3600 นะ แล้วเราก็กดควบคุมตอนนี้ครับ จากนั้นเราก็เข้ามาที่ตรงนี้ครับ โหมดการทำงานแล้วก็กดเข้าไป แล้วก็มาเลือกตรงนี้ครับ โหมดส่วนขยายสัญญาณไร้สาย Client บวก AP ครับ แล้วก็กดคำว่าสลับโหมดเลยครับ กดเข้าไปแล้วก็กดสวิตช์เลยครับ ตั้งค่าง่ายๆครับ ผ่านแอปของ Tenda โดยตรงบอกได้เลยว่าง่ายแล้วก็สะดวกสบายครับ แล้วจากนั้นครับให้เรามาเลือกนะครับ สัญญาณของ Wi-Fi เราเตอร์ตัวหลักครับ ผมจะเลือกเชื่อมต่อเป็นสัญญาณ 5G นะครับ แล้วก็ใส่รหัสผ่าน Wi-Fi ตัวหลักลงไปครับ แล้วก็กดบันทึก เดี๋ยวขอเช็คก่อนใส่ยังไม่ครบครับ แนะนำให้ใส่รหัสผ่าน Wi-Fi ให้ครบแล้วก็ต้องถูกต้องด้วยนะครับสำหรับเราเตอร์ตัวหลักครับ แล้วก็กดบันทึกเลย แล้วก็รอตัวเราเตอร์ Wi-Fi ของเรานะครับ reboot นะฟังก์ชันโหมดใช้งานนะครับ อันนี้คือทำผ่านแอป Tenda นะครับ ง่ายๆเลยตัวนี้ครับ หน้าจอขึ้นแบบนี้ครับ เราก็ปล่อยไปเลยนะ ปล่อยให้ตัวเราเตอร์ Wi-Fi ครับเขา reboot นะ โหมดใช้งานใหม่นะครับ จากก่อนหน้านี้เป็นโหมดเราเตอร์ครับ ตัวนี้ผมมาตั้งค่าเป็นโหมดขยายสัญญาณ Wi-Fi โหมด Client บวก AP นะครับ นี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นครับหน้าจอจะเด้งมาแบบนี้ครับ แล้วเราก็ back กลับเลยนะครับ แล้วเราก็เข้าไปที่ Wi-Fi ครับ แล้วก็มากดเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตนะครับ กดไปเลย อันนี้คือเชื่อมต่อแล้วนะ จากนั้นครับเราก็ไป test speed เน็ตกันเลยครับ ความเร็วที่ได้นะครับ จากการใช้โหมดขยายสัญญาณ Wi-Fi ก็จะอยู่ที่ประมาณนี้ครับ 245 เมก 250 เมกนะ ตัวนี้ครับ เป็นยังไงบ้างครับ วิธีการเชื่อมต่อตัวเราเตอร์ Wi-Fi Tenda BE 3600 Dual Band Wi-Fi 7 ตัวนี้ครับ เป็นโหมดขยายสัญญาณ Wi-Fi นี่ เทสความเร็วสปีดเน็ตให้ดูกันเลยนะครับ ตัวนี้ครับเราไม่ต้องเสียบสายแลนก็สามารถดึงสัญญาณ Wi-Fi นะครับ 5G หรือ 2.4 จากเราเตอร์ตัวหลักเอาไปปล่อยต่อได้ครับ ใช้งานง่าย บอกได้เลยว่าตัวนี้ครับตั้งค่าง่ายๆในแอปของ Tenda โดยตรงได้เลยครับ ถ้าใครสนใจครับ อยากได้ตัวเราเตอร์ Wi-Fi Tenda BE 3600 Dual Band Wi-Fi 7 ตัวนี้ครับ เอาไปใช้งานที่บ้านนะ หรือบ้านใครที่มีสายแลนก็สามารถเอาสายแลนมาต่อพ่วงใช้งาน จะได้ความเร็วเน็ตที่เสถียรมากยิ่งขึ้นนะ ใครสนใจครับ พิกัดตะกร้ามุมซ้ายล่างนะ สามารถกดสั่งไปใช้งานกันได้เลย